ว้าว นี่มันต้นอะไรเนี่ย ต้นคริสต์มาสเหรอ อู้สวยมากเลยนะ
สวัสดีครับพวกเราช่องฟ้าใสต้นข้าว แฟมิลี่ครับ วันนี้ วันนี้เราจะมา
พูดดังๆหน่อยครับ
วันนี้เราจะมา ไปซื้อของที่
ที่
mr.DIY
DIY โอเค วันนี้ต้นข้าวมีงบประมาณเท่าไหร่
ไม่มี
ไม่มี โอเค เดี๋ยวไปดูนะว่าต้นข้าวจะซื้ออะไร ไปไหม ไปกันเลย ต้นข้าวจะมาซื้ออะไรวันนี้
กับดินสอกับยางลบกับดินสอ้
โอ กล่องดินสอเยอะเลย
กับดินสอด้วย
โอ้ยยังลบ โอ้ยยังลบน่ารักมากเลยอันเนี้ย
เนี่ย นี่นะ
เออยี่สิบเจ็ดบาท
เฮ้ย อันนี้คือยางลบเหรอ
ใช่
เฮ้ย
น่ากินมากเลยนะ
อันนี้ก็ยางลบอันนี้ก็ยางลบ เพื่อนทำไมมันคนละสีอะ ตรงสอนี่ นี่ก็สวยนะ
นะ
นี่แต่มีเสาเข้าไปข้างในด้วย
อืม
อู้ อู้
เป็นรูปอะไรอ่ะ
ไม่ปลา
ปลา
ปลาอะไรไม่รู้
ปลานิโม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เราอยากซื้อกล่องดินสอที่ที่มันมีสองชั้น
สองชั้น
อือฮึ
กล่องดินสอหรือบ้าน
สองชั้น
ไหนอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ ที่มันมีด้านในด้วยเหรอ แล้วเราไม่รู้ว่าเราแกะไม่ได้อ่ะ อันนี้หรือเปล่า มาคิดว่าอันนี้แน่เลยมันมีสองชั้นเนี่ย แบบเนี้ย เออเนี่ยเห็นไหม ข้างๆมันเป็นสองชั้นเห็นไหมลูก
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ไม่เอาดิเอานี้อันนี้ก็สองอันนี้
โอ้ยกล่องดินสอเป็นรูปรถอันนี้
นี่สองชั้นไหมอะ โอ้
นะ
สองชั้นไหมครับ
ไม่รู้โอ้โหแต่แบบเป็นรูปรถ <laughs> กล่องดินสอโอ้โหโคตรเท่เลยอะ เท่มาก
อืม
เอาไหมชอบไหมต้นข้าวชอบไหมลูก ไม่ชอบเหรอ
อันนี้ด้วย
อันนั้นเป็นรถ
อันนี้สองชั้นไหมเนี่ย สองชั้นไหม
สองชั้นไหมไหนมามาขอดูหน่อยสิ ไม่ อันนี้มันเป็นสองด้าน ด้านหน้ากับด้านหลัง นี่แล้วนี่กบเหลาหรือเปล่า อันนี้คือกบเหลาปะ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห
โอ้ นั่งเลย
<laughs>
ปวดขา
เมื่อยใช่ไหม เอานั่งก็ได้ไม่เป็นไร แต่อย่าเอามือเข้าปาก สกปรก
อันนี้อันนี้ได้ไหม
ไหน
สองชั้นไหม
ไหน ใช่ อันนี้สองชั้น น่าจะสองชั้น ต้นข้าวชอบสีอะไรอะต้นข้าวต้องนึกก่อน นึกในใจก่อนว่าอยากได้สีอะไร แล้วค่อยไปดู
มาเอานี้ดีกว่า
แล้ว อันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปดูดินสอก่อนก็ได้ปะ
โอเค
ให้ตัดสินใจ
นี่เก้าสิบห้าบาท
โอ้โห แพงนะ แพงเกินไปหมามาคิดว่า
ดินสอดินสอดินสอ อันนี้ของเล่น
ไม่ยังลบหรือเปล่า อ๋อ ของเล่น
ไม่ใช่
ของเล่น ไม่เอานะครับ ของเล่น
ไปเลย
อะไรนี่คืออะไรอะต้นข้าว อุ้ยกากเพชร อุ้ย
เอาวิชาลิฟ
กากเพชร เอาไว้ทำอะไรนะ
นี่ไงดินสอ
ไหน
แต่แต่นี่มันเป็นสี
เฮ้ย
สีมันยังลบด้วีย
มันส เฮ้ย สีมันยังลบได้ไง
ไม่รู้
มัน แล้วมันจะลบได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มันมันน่าจะลบน้ำได้
อ๋อ นี่ก็เป็นพวกสีตางๆ
เฮ้ยดินสอ่ มามาดินสอ
ไหนครับ
สองแท่งเลย
มันมีอะไรอ่ะ ยางลบ อันนี้มันจะต้องลบให้สะอาดอ่ะยางลบเราต้องซื้อแยก
อืมอืมอืม
เนี่ยเอาดินสอที่มันเป็นแบบว่า เนี่ยอย่างเงี้ยมามาคิดว่ามันจะเขียนดีกว่านะ
ไม่อะ
ไม่รู้ดิ มัน มันเป็นแบบ
แต่มันมียางลบมีอะไรด้วยอ่ะ
มันเป็นสองบีอ่ะ
ก็ได้เอา เอานี้ไหม
แล้วดูกล่องข้างบนอ่ะ ข้างบนมันเป็นกล่องกล่องแบบนี้ หูยสีน่ารักมากเลย
อุ้ยอันอันนี้หมอเคยซื้อให้โต๊ด
ไหน
นี่
เออ ใช่ <laughs> มีแล้วก็เอาแบบอื่นนะลูกนะ
เอาวันนี้
เนี่ยแบบนี้ที่มีเยอะๆไม่เอาหรอ เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ สามสิบเจ็ดบาทได้กี่แท่งเนี่ย
อู้
สิบสองแท่ง สามสิบเจ็ดบาทได้สิบสองแท่ง
ฮะ เฮ้ยสิบสองแท่ง
อืม
เนี่ย เดี๋ยวที่กับเราร่วมไม่เป็นไร
ใช่ แถมกบเหลาด้วย
เอาวันนี้ดีกว่า
เอานี่เหรอ
ครับ
ชัวร์แล้วนะ
หัวครับ
ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไปไหนต่อ
หรือยางลบครับยางลบมันอยู่ทางนี้
อ๋อยังลบ โอเค เอาสรุปได้อะไรมามั่ง
นี่ได้ยางลบสีดำ
ยังลบสีดำเท่าไหร่
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท แล้วอะไรอีก
ของดินสอ
กล่องดินสอเลือกอันนี้ใช่ไหม
ห้าสิบสามบาทครับ
ห้าสิบสามบาท อืม
อันนี้ดินสอดินสอสิบสองแท่งสองบี
แล้วอะไรอีก ดินสอ เท่าไหร่แล้วนะ สามสิบ สามสิบสามบาทมั้ง ใช่ไหม
เอาไปดูก่อน
<laughs> นั่นแหละได้ได้
จำไม่ได้
ก็รวมกันเป็น ประมาณร้อยกว่าบาท เนาะ เอาแค่นี้ใช่ไหม
เจ็ดบาท
อ่า ครบแล้ว ดินสอยางลบ แล้วก็กล่องดินสอ ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มองกล้อง